ไม่ว่าจะวัยไหนเมื่อเข่าเริ่มส่งสัญญาณเตือน ชีวิตคุณก็เริ่มติดขัด และนี่คือนวัตกรรมที่จะช่วยรักษาข้อเข่าของคุณให้ดีขึ้น
ไปค่ะ ดาริพัฒน์สุภาภากรนะคะ ซี อี โอ ของบริษัท spikearchitectonics ค่ะ จุดเริ่มต้นของเรานะคะ เริ่มจากกลุ่มวิจัยนะคะ เข็มระดับนาโนจาก นาโนเทค สวทช นะคะ ในการพัฒนาตัวเข็มระดับไมโครเมตรขึ้นมานะคะ เราได้เห็นถึงปัญหาว่าผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านข้อเข่าเสื่อมต่างๆ มีปัญหาในเรื่องของการฉีดยา ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นระหว่างการรับบริการ เลยได้พัฒนา Product ออกมาที่เรียกว่า N-Joint ซึ่งจะเป็นทางเลือกใหม่ให้แก่ผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อม ได้มีบริการใหม่นะคะ ที่ไร้ซึ่งความเจ็บปวด แต่ยังได้ผลในเรื่องของการบรรเทาการปวดค่ะ เรียกว่านวัตกรรมของเรานะคะ ใช้ Micro Spike นะคะ หรือว่าเป็น Microneedle Platform Technology นะคะ ที่เป็นเข็มขนาดเล็ก เทคโนโลยีนี้นะคะ ก็จะสามารถช่วยนำส่งยาบรรเทาอาการปวดให้แก่ผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านข้อเข่าเสื่อมต่างๆนะคะ เพียงแปะ N-Joint เข้าที่บริเวณเข่า ตัวยาเนี่ยจะค่อยๆซึมเข้าสู่บริเวณที่อักเสบ หรือว่าบริเวณที่ปวดนะคะ เมื่อเทียบกับแผ่นแปะทั่วไปเนี่ยที่จะรักษาบรรเทาอาการปวดได้แค่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ N-Joint นะคะจะสามารถช่วยบรรเทาอาการปวดได้นานถึง หนึ่ง เดือนเลยทีเดียว ในส่วนของกระบวนการผลิตของทางโรงงานเรานะคะ ก็จะแบ่งออกโดยเริ่มต้นเนี่ยรับ raw material เข้ามาก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เข้าสู่กระบวนการผลิตระดับเข็มไมโครเมตรนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการ finishing ในการตัดนะคะ แล้วก็กระบวนการ คิว เอ คิว ซี ต่างๆ ก็อ้างอิงตามหลัก ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า นะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าเครื่องมือแพทย์ของเราที่จะออกสู่ผู้บริโภคนั้นได้มาตรฐานและมีคุณภาพสูงสุดค่ะ เราต้องการให้ N-Joint นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ทางเลือกใหม่นะคะสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะคะ อยากจะเป็นทางเลือกไร้ซึ่งความเจ็บปวด แล้วก็เป็นประสิทธิภาพมากกว่าเดิมให้แก่ผู้ป่วยค่ะ นอกจากนี้ positioning ของตัวแบรนด์ของเรานะคะ ในระดับที่อยากจะเป็น Tech Brand ในระดับโลกนะคะ ที่สามารถเข้าถึงได้สำหรับทุกคนค่ะ N-Joint นวัตกรรมแผ่นแปะแก้ปวดสำหรับผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อมที่จะทำให้ผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อมมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เข้าถึงบริการได้ง่าย ทันสมัย และไร้ซึ่งความกังวลค่ะ